วันนี้เป็นภาพรวมในการฝึกซ้อม 3 คน 5 ท่า แต่จุดประสงค์แตกต่างกันออกไป ด้วยกับลักษณะของการทำ5ท่าที่ว่านี้ก็จะมีกลุ่มกล้ามเนื้อที่ได้รับแตกต่างกันออกไป ในท่าที่1นะครับ sumo squat เป็นลักษณะของการยืนเท้ากว้างกว่าหัวไหล่ปลายเท้าชี้ออกทางด้านข้าง ย่อก้นขึ้นลงตามองตรงไปข้างหน้า ลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออกประคับประคองในส่วนของหัวเข่าปลายเท้าให้ไปทิศทางเดียวกันลำตัวไปในมุมตั้งฉากควบคู่ไปกับการย่อแทงเข่าช่วยในเรื่องของการเพิ่มจังหวะแรงดันพื้นก็คือ ground force นะครับในการเปิดสะโพก hip drive เคลื่อนที่จากสะโพกควบคู่กันไปด้วยสำคัญสำหรับนักวิ่งในการวิ่งขึ้นลงนะครับทางชันและทางราบเพื่อที่จะให้ออกแรงอย่างต่อเนื่องควบคู่กันไปด้วย ในท่าที่ 2 นะครับ Step Up Single Leg Arm Swing ขึ้นลงทีละข้าง Coordination ด้วยการสวิงแกว่งแขนขึ้นมา แล้วหยุดนิ่งค้างไว้บนเบาะกล่องความสูงประมาณ 2 วิแล้วค่อยถอยก้าวขาลงสลับกันนะครับดูจังหวะแขนไหนขาอะไรแขนซ้ายขาขวาแขนขวาขาซ้ายฝึกในรูปแบบของ coordination มีจังหวะในการโหลด landing หยุด stop ชั่วขณะประมาณ 2 วิแล้วค่อยถอยหลังกลับทำต่อเนื่องซ้ายขวานับ 1 ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับค้างขึ้นมาในจังหวะที่เราแทงเข่าแกว่งแขนงอสะโพกบล็อกนิ่งแกนกลางลำตัวให้มั่นคงในแต่ละพื้นผิว step block Plyo Soft อาจจะมีความแข็งกระด้านนุ่มนิ่มแตกต่างกันก็ช่วยในเรื่องของการประคับประคองทรงตัว control ควบคู่กันไปด้วย ในท่าที่ 3 นะครับ single leg curl นะครับก็คือจังหวะในการขึ้น 1 ข้างลง eccentric 3 วิบางชุกแล้วสลับข้างขึ้น 1 ลง 3 4 3 2 1 สลับช้าไว้ยิ่งดีครับพี่วุฒิจังหวะผ่อนลงจังหวะขึ้นทำให้เร็วงัดมันขึ้นมามาให้แตะก้นแล้วผ่อนลงอย่างช้าๆ up นี่ เราเน้นความแข็งแรงต้นขาด้านหลังครับพี่วุฒิทีละข้างลดความเสี่ยงในเรื่องของความตึงเครียด hamstring โดยเฉพาะจังหวะที่เรามีการ stride ยาวๆตอน downhill หรือตอนที่เราใช้ความเร็วในการถีบขยับผลักตัวเองเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้าของความเร็วในการวิ่งถนน ขึ้นมาให้สุดพี่วุฒิขึ้นมาให้สุดถ้าไม่ไหวจริงสองข้างแล้วลงทีละข้างพี่วุฒิอึ๊บแล้วลงทีละข้างช้าอีกช้าอีกช้าอีกดีเน้นจังหวะ eccentric คลายกล้ามเนื้อออกจากกันให้เยอะมากที่สุดครับในคลิปก่อนพี่ก้อยเป็นกบแล้วมาดูว่าคลิปนี้จะเป็นอะไรนะครับใส่มีนกบไปแล้วคลิปเก่า ท่าที่ 4 Single Leg Romanian Deadlift นะครับ เริ่มต้นจากการยืนตรงค่อยๆ สไลด์ถอยขาไปด้านหลัง งอเข่าเล็กน้อย พับตัวลงให้ดัมเบลชิดหน้าแข้งนะครับ เข่าเกือบตึงนะครับ จังหวะที่เรายืนด้วยขาข้างเดียว balance ลำตัวให้มีความมั่นคงไม่เอ็นเอียงไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งมากจนเกินไป ซ้ายขวานับหนึ่งทั้งหมด 10 ครั้ง ตัวไม่เอียงพี่ก้อยตอนนี้ตัวเอียงแคงอยู่ ตอนนี้ตัวแคงไปตามดัมเบลที่ถือของขาที่ยืนลำตัวหัวอยู่ในแนวเดียวกัน ยืนตัวให้มั่นคงไม่โค้งไม่แอ่นจนเกินไป ยืนให้นิ่งทรงตัวให้อยู่เป็นในรูปแบบของ Unilateral ฝึกปฏิบัติพัฒนาทีละข้างสำหรับบังชุกนะครับเราก็จะพัฒนาในส่วนของการทรงตัวทีละข้าง เสริมสร้างความแข็งแรงในรูปแบบของ posterior chain นะครับเน้นในจังหวะ eccentric นะครับและก็ concentric ควบคู่กันไป เพื่อที่จะฝึกในการ downhill stability มีความมั่นคงในขณะที่เราอยู่บนพื้นผิวสนามจริงควบคู่กันไปด้วย ในท่าที่ 5 Band Mountain Climber นะครับ เป็นลักษณะของการวิ่งแทงเข่า Hip Flexor ข้อเท้าไปหาข้อศอกซ้ายขวานับหนึ่งปฏิบัติ 10 ครั้งยางยืดตามความสามารถที่ control ควบคุมได้ในการปฏิบัติไม่เป๋โยกเยกมากจนเกินไป สรุปส่งท้าย Train for You Strength Training ในคลิปนี้ เน้นในเรื่องของการกระตุ้น Neuromuscular Activation มากกว่าการฝึกหนักในจังหวะที่เรากำลัง taper เข้าสู่โค้งสุดท้ายของการแข่งขันสำหรับพี่ก้อย ในส่วนของพี่วุฒิกับบังชุก เราก็จะ challenge ในรูปแบบของการขยับเพิ่มน้ำหนักในการปฏิบัติแต่ละเซตหรือแต่ละท่าขึ้นควบคู่กันไปด้วย ในท่าที่ 1 Sumo Deadlift กลุ่มกล้ามเนื้อที่เราได้รับก็คือ Adductor Magnus ก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อโคนขาหนีบข้างในของเราควบคู่กันไปกับกล้ามเนื้อ glute maximus มีการยืนย่อรับแรงเบรกในส่วนของที่มีส่วนช่วยในการประคับประคองถีบแรงส่งควบคู่กันไป และในส่วนของกลุ่มกล้ามเนื้อหลักก็จะเป็นในเรื่องของ quadriceps โดยมีทั้งหมด 3 มัด เป็นในรูปแบบของ rectus femoris vastus lateralis และก็ vastus medialis นะครับเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อด้านตรงกลางด้านข้างด้านหน้านะครับรวมไปถึงน้ำหนักที่เราเลือกใช้ในวันนี้ในเบื้องต้นตอนแรก ในท่าที่ 2 ก็จะเป็น step up arm swing single leg deadlift และกลุ่มกล้ามเนื้อที่ได้ก็จะเอ็นเอียงไปในรูปแบบของ hamstring และก็กล้ามเนื้อก้น glute ควบคู่กันไป แต่สิ่งที่มันจะตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นก็คือในเรื่องของ unilateral control เป็นการควบคุมการทรงตัวในจังหวะที่มีการขยับเคลื่อนไหวในรูปแบบที่แตกต่างกัน โดยมีเงื่อนไขก็คือ load ที่ความหนักทั้ง 4 ท่าแรกอยู่ที่ 10% จำนวน 10-15 ครั้ง อย่างที่บอก 10-15 ครั้งในความหมายก็คือพี่วุฒิกับบังชุกยังอยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมความหนักในการขยับปรับเพิ่มและจำนวนครั้งยังคงเล่นได้อยู่นะครับแต่สำหรับพี่ก้อยเราเน้นการกระตุ้นนะครับในเรื่องของระบบประสาทการทรงตัวควบคุมของกล้ามเนื้อในขณะที่กำลังเข้าสู่โค้งสุดท้าย หรืออาจจะเลยโค้งไปแล้วก็ได้ โดยเน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือในวันนี้เป็นเรื่องของ tempo นะครับในจังหวะที่เรามีการ eccentric ก็คือจังหวะที่เรายืดคลายกล้ามเนื้อออกจากกันในบางท่าทางอาจจะแตกต่างกันออกไปโฟกัสในส่วนของการควบคุมฟอร์มท่าทางที่ถูกต้องระบบการหายใจและจังหวะที่เรานั้นปฏิบัติในรูปแบบของ eccentric ยืดยาวออกของกล้ามเนื้อ ส่วนท่าที่ 5 ก็จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อสุดท้ายก็คือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว core body ของเรานั่นเองเป็น band mountain climber โฟกัสในส่วนของ rectus abdominal ก็คืออารมณ์เหมือนกล้ามเนื้อ six pack แล้วก็ขาในเรื่องของการทำ hip flexor รวมไปถึงกลุ่มกล้ามเนื้อ upper body ในเรื่องของหัวไหล่อกหลังแขนหน้าแขนในการประคองทรงตัวนะครับดันสะบักขึ้นแทงเข่าเข้าหาตัวเอง สิ่งสำคัญนะครับในจุดประสงค์ที่เราฝึกในวันนี้เพิ่มเติมก็คือมิติของการทำ strength training ก็จะได้ทั้งในเรื่องของ stability คือความไม่มั่นคงในบางท่าทางที่สอดคล้องกับกิจกรรมลักษณะการวิ่งบนพื้นผิวที่ขรุขระหรือไม่ราบเรียบควบคู่กันไปด้วย ข้อที่ 2 ก็คือในเรื่องของ force production การถีบแรงส่ง เช่น sumo squat เรามีแรงถีบส่งจากพื้นขึ้นด้านบน Romanian deadlift มีแรงกดเท้าลงจากพื้น แล้วก็พับยืนตัวเองตรง รวมไปถึง Dynamic Control ก็คือในการเคลื่อนที่ Dynamic แบบเคลื่อนไหวควบคู่กับการปฏิบัติทรงตัวให้อยู่ ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นลักษณะของฟังก์ชัน Single Leg ด้วยกันทั้ง 3 ท่าในการปฏิบัติของเช้าวันนี้ เพราะฉะนั้นมีความสอดคล้องต้องการกับลักษณะของการวิ่งของพวกเราไม่ว่าจะเป็นสายถนนหรือสายเทรลควบคู่กันไปด้วย ใครไม่เคยลองฝึกยังไงก็ลองนำกลับไปปรับใช้ดู ในช่วงที่เรายิ่งใกล้เข้าสู่การแข่งขันรูปแบบการฝึกจะไม่ได้หนักมากนัก แต่จะเป็น specific มากกว่าเดิม ยกตัวอย่างเช่นการฝึกปฏิบัติทีละข้างการเล่นพลังกล้ามเนื้อระเบิด หรือการกระตุ้นในเรื่องของระบบประสาทควบคู่กันไปด้วย ใครได้ลองทำตามแล้วเป็นยังไง อุปกรณ์มีดัมเบลบาร์เบลเพียงคู่เดียวก็สามารถ adapt ปรับใช้ได้ในส่วนนี้ยางยืดเส้นเดียวคงไม่เหนือบ่ากว่าแรงกับนักวิ่งที่จะต้องมีติดตัวไว้คิดเห็นอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรา Sports Science By Coach Son Running Team ได้ทุกๆช่องทางแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ